สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะไผ่เฟิงจะมาพูดถึงการรำที่พวกเราคุ้นชินกันนั่นเองเนาะปกติแล้วนะคะการรำของ 9yin นะคะถ้าเพื่อนๆเคยจำได้นะคะว่าตอนที่เรารำเมื่อตอนที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ย เรามันจะไม่มีการป้องกัน การรำใช่ไหมคะคือแบบว่าพอเราตั้งวงรำเสร็จปุ๊บกำลังรำอยู่ดีอาจจะมีใครมาตีวอกวอกวอกใส่ skill ใส่พวกเราลอยทั้งกลุ่มเลยอะไรเอ่ยจนรำหยุดรำเบรกกันมันมั่วซั่วไปหมดและหลังจากนั้นเกมเขาก็พัฒนาเปลี่ยนแบบว่าเฮ้ยให้มีการป้องกันนะไม่ให้ใครมาตีเราตอนรำได้ก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะและหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่พอรอบนี้นะคะไผ่เฟิงมาเล่นของเซิร์ฟหัวเหลินอันนี้นะคะก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยระบบการรำมีการเพิ่มอีกแล้วครับเพื่อนๆเพิ่มตัวช่วยใหม่อีกหนึ่งอย่างนะคะทำให้เรารำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพื่อเห็นสังเกตอันนี้ไหมคะมีคำว่าชื่อป้ายเนาะชื่อป้ายก็คือการพ่ายแพ้ตอนนี้นะครับจะมีระบบป้องกันการรำพลาดนั่นเอง เนาะ ก็คือเวลาเรารำกลุ่มนะคะ25คนแบบนี้ค่ะ เราสามารถพลาดได้2ครั้งนะคะโดยที่จะไม่ทำให้ คอมโบของเราหยุดไป เนาะ ดีไหมครับเพื่อนๆเนาะ แบบปกติแล้วเรารำมาแล้ว20คนอยู่ดีมีคนนึงกดพลาดเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้อยู่นะคะจะได้เพียงแค่2ครั้งนะคะเพื่อนๆเนาะพอมีใครคนในทีมเราพลาดปุ๊บ คอมโบก็ยังต่อเนื่องค่ะก็คือเขาจะให้เรารำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นเองจริงๆแล้วไผ่เฟิงอยากจะลองไม่กดรำให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ไผ่เฟิงก็กลัวโดนลุมสกรรมนะคะ <laughs> กลัวโดนคนในตี้เขาคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงไผ่เฟิงจะลองกดอัดดูนะคะเผื่อว่าเอ้ยมีคนรำพลาดอะไรขึ้นมาเนาะจะได้เก็บภาพให้เพื่อนๆดูว่า นี่นะมันเป็นระบบป้องกันทำให้การรำของเราไม่พลาดนั่นเอง เพื่อนๆค่ะมีคนพลาดจริงๆด้วยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะเขาเขียนไปแล้วนี่พอพลาดปุ๊บนะคะมันจะขึ้นคำว่าป้ายคำนี้ขึ้นมานะคะเห็นไหมคะว่าคอมโบ11ครั้งยังไม่ได้หายไปนะคะเพื่อนๆเนาะยังอยู่ปกตินะคะเราเลยยังได้เต็มๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าคนในทีมเราทั้งหมดรำพลาดเกิน limit ที่เขามีให้ตรงซื้อป้าย2ครั้งนี้ปุ๊บ มันก็จะจบเหรียญ G ทันทีมันก็จะจบ combo ทันทีตอนนี้พลาดไปแล้ว2ครั้งนะครับเพื่อนๆเนาะก็ ตอนนี้ combo ก็ยังอยู่เห็นไหมคะโอเคที่ขออ่านได้ถูกเวลาว่า combo ก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดมีใครพลาดเกินกว่านี้อีกคนนึง เจ๊งค่ะ เนาะก็ถือว่าเราจะเสียโบนัสทันทีเลยถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ของไผ่เฟิงนะคะก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไผ่เฟิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ